สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 568 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยณแดนเทพนานเทียน นายท่านบรรดาวิญญาณโบราณของดินแดนต้องห้ามต่างก็เดินทางไปยังดินแดนเทพผู้ล่วงลับเพื่อที่พวกเขาจะไปพบกับแม่เฒ่าเทียนจีและมีแนวโน้มว่าพวกเขาจะเข้าร่วมกับพันธมิตรอริสวรรค์ ตามสถานการณ์ในตอนนี้วรยุทธ์ของจักรพรรดินีเฟยเย่ถูกสะกดเอาไว้แถมเรายังทำลายทุกสถานที่ที่ใช้เรียกภัยพิบัติสายฟ้าพวกเขาไม่อาจต่อกรกับพวกเราได้แต่ยังเลือกที่จะต่อต้านเราอีกอย่างนั้นเหรอ พวกเขาชะโง่เขลายิ่งนัก ประตูสวรรค์ใต้เจ้าคิดว่าตอนนี้พวกเราควรทำเช่นไรดี ใจเย็นๆลงก่อนหากผู้ทรงอำนาจทั้งสามและตัวข้าปรากฏตัวตนที่แท้จริงพวกเราจะหยุดพวกเขาได้โดยไม่มีปัญหาใดๆเลย ตอนนี้ข้ามีแผนพวกเราจะรับสมัครจอมยุทธจากดินแดนก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าเพื่อมาสังหารชินหนานเราต้องการคนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทว่าพวกเราเองก็ต้องจ่ายในราคาที่แพง เพราะงั้นข้าจึงอยากให้ทุกคนในที่แห่งนี้ยังคิดจะใช้อัจฉริยะจากก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าอีกอย่างนั้นเหรอตอนนี้ชินหนานกับพรรคพวกกำลังได้เปรียบไม่เพียงแค่นั้นตอนนี้แม้แต่จักรพรรดินีเองก็กลับมาแล้วด้วยสถานการณ์เช่นนี้ตัวข้าคงทำได้เพียง ตอนนี้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในอาณาจักรกึ่งเทพ นั่นอะไรกันนะฟ้ากำลังจะถล่มหรือว่าแผ่นดินหมอกคามกำลังจะถูกทำลาย นั่นมันจักรพรรดินีเฟยเย่นางกำลังคิดจะทำอะไรอย่างนั้นหรอ กฎลี้ลับแห่งฟ้าดินข้าผู้เป็นหนึ่งเดียวด้วยพลังแรกกำเนิดแห่งแผ่นดินหมอกคามภายใต้คำสั่งแห่งข้าความเจิดจรัสของเต๋าอันยิ่งใหญ่จงบังเกิด ตาผนึกเต๋าโซ่ตวนนิรันดร์ ความรู้สึกแบบนี้มันพื้นที่เทพเร้นลับ เป็นไปไม่ได้นี่มันหมายความว่ายังไงไม่ใช่ว่าแผ่นดินหมอกคามมีพลังแรกกำเนิดเพียง4ส่วนอย่างนั้นหรอเหตุใดมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้อันที่จริงพื้นที่เทพเร้นลับควรจะเป็นเพียงหมากที่กฎดั้งเดิมแห่งฟ้าดินสร้างขึ้นมาไม่ใช่หรอชินหนานพาเทพยุทธจากเผ่าสงครามและเผ่าเทียนจีตามกระจกทองแดงไปและเตรียมตัวพิชิตภัยพิบัติสายฟ้า ฮะพิชิตภัยพิบัติสายฟ้าอย่างนั้นหรอหมายความว่ายังไงกันสถานที่กระตุ้นภัยพิบัติสายฟ้าทั่วแผ่นดินหมอกคามถูกสามขั้วอำนาจทำลายไปหมดแล้วไม่ใช่หรอ ข้าเองก็ไม่รู้รายละเอียดเช่นกันแต่ข้าเชื่อในสิ่งที่จักรพรรดินีพูดเช่นนั้นผู้อาวุโสทั้งสองทิ้งคนที่เหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อดูแลพวกเขาส่วนพวกท่านทั้งสองตามข้ามา ตกลง
ตกลง
ตอนนี้แหละ จักรพรรดินีคิดจะทำอะไรกันแน่นะ พลังแรกกำเนิดที่ปล่อยออกมาประกอบไปด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่และพื้นที่สีดำที่ไหลลมปราณ หรือนี่จะหมายความว่าจักรพรรดินีเฟยเย่คิดจะ ดวงดาราสวรรค์จงฟังคำสั่งข้า จงปลุกปั่นแม่น้ำแห่งดวงดาวและทะยานผ่านฟ้าดิน ดวงตะวันจันทรารวมเป็นหนึ่ง จงใช้หยินและหยาง แผ่นดินที่สองการเปลี่ยนแปลงกฎ นางสร้างแผ่นดินที่สองเหนือแผ่นดินหมอกคาม ด้วยความสามารถของเฟยเย่จะทำเรื่องแบบนี้ได้คงไม่แปลก แถมตอนนี้นางก็มีพลังแรกกำเนิดที่มากเกินพอการสร้างแผ่นดินขึ้นมาใหม่ คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ฮะแล้วเจ้าเป็นใคร ข้าคือชีวิตก่อนของจักรพรรดินีเฟยเย่ ชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีสำหรับพวกเจ้า ดังนั้นมีเพียงการร่วมมือของพวกเราเท่านั้นถึงจะช่วยให้เราสามารถต่อกรกับศัตรูได้ หาร่วมมืออย่างนั้นเหรอ หากเราร่วมมือกัน เจ้าจะมอบอะไรให้แก่เรา แล้วเราต้องทำอะไรให้เป็นการตอบแทนล่ะ เรื่องนั้นก็ง่ายๆ ข้าจะช่วยเจ้าสังหารชินหนาน ส่วนเจ้าช่วยข้าสังหารเฟยเย่ ชินหนานบุรุษผู้นั้นน่ากลัวกว่าที่พวกเจ้าคิด เขาคือกุญแจที่จะนำไปสู่การพิชิตภัยพิบัติสามชีวิต เมื่อเขาตายเฟยเย่ก็ไม่มีทางรอดเช่นกัน ข้าคิดว่าการสังหารชินหนานยากกว่าที่เราคิด จริงอยู่ที่ขณะนี้เขายังไม่ได้ทะลวงสู่ขอบเขตเทพยุทธ แต่เขาก็หลอมรวมโชคชะตาเทพทั้งหกได้สำเร็จแล้ว เขาในตอนนี้เทียบได้กับเทพยุทธขั้นที่เจ็ดแม้จะอาศัยผู้ทรงอำนาจทั่วแผ่นดินหมอกคาม ก็ยังสังหารเขาไม่ได้อยู่ดี นั่นสินะ ตอนนี้แผ่นดินที่สองจะสร้างเสร็จในไม่ช้านี้ แถมในตอนนี้การหยุดนางคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากชินหนานกลายเป็นเทพยุทธโดยสมบูรณ์แล้วล่ะก็ ใครกันล่ะจะสามารถต่อกรกับเขาได้ เป็นไปไม่ได้ แม้จักรพรรดินีเฟยเย่สร้างแผ่นดินที่สองขึ้น แต่กฎแห่งฟ้าดินและกฎแห่งวรยุทธ์ก็ยังคงอยู่ ประตูสวรรค์ใต้นี่เจ้าไม่รู้อะไรเสียเลย แผ่นดินที่สองเป็นโลกซ้อนโลก มันไม่ใช่แผ่นดินที่สมบูรณ์ แม้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับแผ่นดินหมอกคาม แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่เป็นอิสระจากกฎแห่งฟ้าดินของหมอกคามเช่นกัน เช่นนั้นชินหนานคงพิชิตภัยพิบัติสายฟ้าได้ในไม่ช้าแน่ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุใดเจ้าถึงเสนอให้พวกเราร่วมมือกัน เรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้นทันทีที่แผ่นดินที่สองคงที่ชีวิตในอนาคตของข้าจะจู่โจมในทันที อีกทางด้านหนึ่ง จักรพรรดินีเฟยเย่ท่านให้ข้ามาทำอะไรที่นี่ อย่างนี้นี่เองจักรพรรดินีเฟยเย่กำลังสร้างแผ่นดินที่สองหากว่ามันสำเร็จกฎแห่งแผ่นดินหมอกคามส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม่ได้กับแผ่นดินนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเราจะสามารถเรียกภัยพิบัติสายฟ้าได้ยังไงล่ะ ข้าเข้าใจแล้ว